สวัสดีชาวคิติคอลทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะพามาดูลิง offlane สู้ชีวิตนะฮะเกมนี้ผมหยิบลิงเป็นคนที่4นะครับเพราะเห็นว่าเราเนี่ยสามารถชนะทางลาวิลและนาครอสได้นะครับแต่โดยส่วนตัวเนี่ยลิงจะไม่ค่อยชอบมีหน้าเท่าไหร่นะเพราะว่า stun เขาโคตรนานเลยนะผมพอหยิบลิงเท่านั้นแหละฝั่งตรงข้ามหยิบอีก2ตัวมาเป็นลูเมียกับเอลซูครับผมเปิด map 2ตัวเลยแล้วเอลซู offlane ด้วยประเด็นทำไมพวกเจ้าช่างใจร้ายใจดำกันขนาดนี้นะคลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางการเอาชีวิตรอดนะครับผมถ้าเกิดว่าโดนแก้ทางเยอะๆแบบนี้สำหรับใครที่พร้อมจะไปดูคลิปสนุกๆคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้หนึ่งครั้งแล้วก็ไปลุยกันเลยครับผม Richman Shop RoV ลดหนักทุกราคาถูกสุดในตลาด เติม RoV ในเว็บรับ Richman Coin นำมาใช้แทนส่วนลดได้สูงสุดถึง 25%มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนสบายมีเงินคืนที่
ต้อง
Richman Shop เท่านั้น เติมได้หลายเกมด้วยนะเอาเลยครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมกันที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสังเกตที่ไอเทมด้านซ้ายนะผมจะมีรองเท้าแล้ว1ชิ้นนะครับผมเพราะว่าการเล่นลิง offlane เนี่ยผมแนะนำมากๆเลยนะครับว่าให้ออกรองเท้า Hermes Select เป็นชิ้นแรกเท่านั้นนะครับผมเพราะว่าเราจะไม่เน้นบวกในเลนนะครับเราจะรีบฟาร์มหาเงินหาทองแล้วก็ไป gank ที่เลนอื่นนะแต่ว่าที่เราเผชิญหน้าอยู่นี้เป็น เอลสูนะครับผมแล้วจังหวะนี้ขอทุบหน่อยละกันว่าหมั่นเคี้ยวเว้ยตัวให้เล่นมีตั้งเยอะตั้งแยะนะครับใจร้ายใจดำเอาเอลสูมาเปิด
Flicker
map เรานะไอ้พวกนี้มันต้องโดนบอกเลยว่าโดนหนักๆนะครับวงเล็บผมต้องพยายามหลบแถบเขานะครับมีตั้ง3อัน <laughs> วิธีการต่อสู้กับเอลสูคือหลบแถบให้ได้นะแล้วก็ flicker ไปเคาะหัวนะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าโอ้โห ไอเอลซูตัวนี้มันร้ายมากมันขโมยนกผมไปทุกคนโอ้โหเจ็บแสบนะครับลิงสู้ชีวิตของแท้เลยว่ะเกมนี้นะครับผม เข้าระยะครับ <laughs> เข้าระยะบอกเลยว่าถ้าผมเอา execute มานี่โดนไปแล้วนะ first blood นะครับผมนี่มาเป็น flicker นะเพราะว่าหลังๆมานี้ผมติดการแบบว่าแบบ skill หนึ่งแล้วก็ flick เข้าไปทุบอะไรอย่างนี้นะครับมันยืดระยะได้ดีเดี๋ยวคลิป อย่าเอา <laughs> นายไม่ชอบฉันเหรอเจ้าคลิปอยู่นิ่งๆหน่อยสิไอเวนเอ้ย <laughs> แม่งสู้ชีวิตทั้งในเลนแล้วก็สู้ชีวิตกับ creep ป่าด้วยนะ ไม่เป็นไรนะตอนนี้เราได้ Hermes Select มาแล้วนะครับผมนี่ลิงเนี่ยอย่ายืนเลนเยอะครับโดยปกตินะเราเจอพวกแบบยีนาโอเมนฟลอเรนติโนอะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่สู้เขาไม่ได้นะพุ่งตรงก็คือสู้ไม่ได้ใช่ไหมนั่นไม่ใช่ปัญหาของลิงวัดหนังครับเพราะว่าลิงวัดหนังเนี่ยเราเดินเร็วนะแถมยังมี skill 1 wind walk skill 2ยืดระยะได้อีกนะครับเราสามารถไปเติมเลนกลางได้อย่างรวดเร็วไป gank mage ไป gank carry นะครับผมแล้วค่อยเดินกลับมากันฐานได้นะครับโดยเฉพาะ4นาทีแรกที่ป้อมเราจะไม่แตกเนี่ยเราสามารถเดินได้ตลอดเลยนะฮะว่าแล้วก็ไปเดินเล่นกันสักหน่อยดีกว่านะนี่การเดินของลิงวัดหนังเนี่ยไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะเรามี skill หลบเยอะมากนะ skill 1 skill 2 ulti ใช้หลบได้หมดเลยนะสมมติเดินไปเจอตอใช่ไหมเรา wind walk หายไปเลยนะครับประมาณนั้น ครั้งนี้เดี๋ยวผมจะแบบเดินไปข้างบนเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจ้อง carry ก่อนนะ เดี๋ยวเราใช้ flicker ช่วยนะครับ แต่ว่าเหมือนเขาจะมี skill 2อยู่นะ เราต้อง ulti หลังหลอดเขาหมดนะครับ เขาถึงจะติด stun นะครับ โอเคเพื่อนเลนบนทั้งหลายฉันไปก่อนนะ แล้วจังหวะนี้ครับ สักหน่อยละกัน สักหน่อยละ เขามี trap โอ้โห วาง trap ไว้แบบ ดักทุกอันเลยครับว่าเราจะเดินไปทางไหนนี่โดนหมด นะฮะ อุ้ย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 ซูมแม่นนะเนี่ยซูมแม่นนะเนี่ย มาอีกเม็ด เอาเรื่องครับเอลสูคนนี้ สงสัยจะเป็น main carry นะ โอ้โห ว่าจะเชื่อมหญ้าแล้วไปแบบ ไปโดดตอดซะหน่อย มีอิลูเมียมาเปิด map อีกนะฮะ โอ้โห trap ไม่พอเปิด map อีกแล้วเดี๋ยว มีหน้าฝั่งนู้นนะเขาก็จะออกเปิด map ตามมานะ แถมยังมี stun ดึงผมไปแล้วก็รวบผมไม่ให้ไปทุบ carry นะ บอกเลยว่าสู้ชีวิตจัดๆครับผม ขอทุบหน่อยแล้วกันนะนาคอนะ จังหวะนี้โชคดีมากๆครับผมติด critical นะ ถ้าเกิดว่าไม่ติดนี่คือเราแห้งนะครับผม ลิงนี่เป็นฮีโร่พึ่งดวงนะ และตรงนี้ครับผมได้อีกหนึ่งตัวฮะสำหรับคุณแม่ลูเมียนะ สังเกตว่าถ้าผมจะโดดใส่คุณแม่ลูเมียเนี่ย ผมจะพยายามโดดไปทางขวานะครับ เพื่อหลบ skill บางอย่างของคุณแม่นะ เพราะว่าคุณแม่เนี่ย skill มาแบบเป็นเส้นตรงใช่ไหม skill 1นะครับ แต่ว่า skill 2เนี่ยอาจจะหลบไม่ได้นะ แต่หลบ skill 1ได้อยู่นะครับ ถ้าเราแบบรู้จักการโยกนะครับซ้ายขวา นี่เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผม โดยเฉพาะตีมี่ช่วงนี้เจอตีมี่บ่อยนะตะขอตีมี่เนี่ยมันจะเป็นเส้นตรงใช่ไหม skill 2ของตีมี่นะครับ เราสามารถใช้ skill 2หลบได้นะบางทีนะครับผม และตรงนี้ครับมีวาวไฮมาเสริมเลนและโอ้โหลูเมีย <laughs> รู้ทุกอย่าง สูบโดดซะด้วยโอ้ดู trap ครับ ผมไปเลนอื่นดีไหมเนี่ย แต่ว่า เก็บยาก่อนดีกว่าครับผม ขอไปแบบเลือดเต็มๆนะฮะ เอ๊ะ อะผมได้ยินเสียง <laughs> หรือว่าวาวไฮนายอาจจะต้องไปแทน มึงไม่ควรอยู่ตรงนี้วาวไฮ แถวนี้มันเถื่อนนะ ไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้นะแต่ฉันอยู่เองดีกว่า เอลสุคนเนี้ยปล่อยฉันจัดการเองเพื่อนนะฮะ เข้าไปแก้ trap ดีกว่าครับ กูว่าแล้วต้องซูมอะจอจอ ซิกแซกรู้จักลิงซิกแซกไหมจ๊ะ หมั่นเขี้ยวจริงเลยเว้ยโอ้โหเดี๋ยว โอ้โหแล้วมาคู่ด้วยไงมาคู่นะครับ มากับคุณแม่ลูเมียนะแต่เมื่อกี้เราก็เกือบตายนะครับจะมาโอ้โห มันเขี้ยวมันเขี้ยวนะฮะ เมื่อกี้เกือบโดนอะไรวะเมื่อกี้ ulti ลาวิวนะครับผม ถ้า ulti ลาวิวโดนหัวนี่บอกเลยว่าไม่เหลือรอดแน่นอนโอ้โหแต่ตอนนี้ คุณต้อง เกมแบบนี้มันนะฮะ แต่ก็ดีแล้วครับที่แก้ทางผมแค่3ตัวนะเกมนี้ผมถือว่า1คือมีน่านะครับซึ่งผมยอมรับว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผมเห็นก่อนนะแล้วผมก็แบบอยากสู้กับมีน่านะ แต่ว่า ไม่คิดเลยว่าเขาจะหยิบตัวแก้ทางผมอีก2ตัว นะฮะ เกมนี้โดนแก้ทาง3ตัวอาจจะเล่นยากนิดนึงนะครับผม ก็ต้อง ใช้ความใจเย็นนะครับผมค่อยๆเล่นนะ แต่ว่ามี flicker อยู่ไม่ต้องกลัวนะครับถ้าเกิดว่าเอลสุคุณแม่เผลอเมื่อไหร่นี่โดนผมแน่นอนนะครับรวมถึงลาวิลและก็นาครอสด้วยอีจังหวะนี้ คุณแม่ต้องโดนผมแล้วล่ะครับนี่การมี flicker นี่จะทำให้แบบระยะล้วงของลิงนี่คือแบบอย่างไกลเลยนาครอสไปก่อนแล้วไปต่อที่ลาวิวครับจังหวะนี้เรียบร้อย double kill โดยพี่หยานครับผม เดี๋ยวนะ พี่หยานเวลไรแล้ววะเมื่อกี้เห็นแวบๆอย่าบอกนะ12แล้วนะครับตาฝาดหรือเปล่า <laughs> อะไรเก็บเวลไวขนาดนั้นเพื่อน เฮ้ย โอเคครับ Slick Sting เป็นไอเทมชิ้นถัดไปนะฮะ พอ Slick Sting เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาเลือกนะครับเลือกเป็นลายเกมเลยนะลิงนะครับว่าจะออกเจาะเกราะอะไรนะครับเจาะฟ้าหรือเจาะแดงนะครับเจาะแดงใช้สำหรับ อยากทุบแท้งนะแต่ว่าเกมเนี้ยต้องเป็นเจาะฟ้านะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีลาวิลมีเอลสุนะครับมีคุณแม่นะครับฮีโร่3ตัวนี้นี่โดนเจาะฟ้านี่คือเจ็บจัดนะครับไม่จำเป็นต้องใช้เจาะแดงเท่าไหร่นะมีนาครอสด้วยนะครับผมก็คือฝั่งตรงข้ามเนี่ยมี4ตัวเลยนะครับผมที่โดนเจาะฟ้าแล้วเจ็บนะครับมีแค่ มีนาเท่านั้นนะที่เราอาจจะต้องจำเป็นต้องใช้มูรามาสะนะแต่ผมว่าแครี่กับหยานเนี่ยเอาอยู่นะครับเขาน่าจะช่วยผมจัดการแท้งให้ได้นะเพราะงั้นผมจะช่วยเก็บทางด้านตัวบางๆให้แทนก็แล้วกันนะครับผมเราแบ่งหน้าที่กันนะยกเว้นว่า เหตุฉุกเฉินนะครับผมอย่างเช่นเพื่อนที่เล่น carry หลุดอะไรอย่างนี้ลิงอาจจะมาช่วยออกทางด้านของมูรามาสะก็ได้เหมือนกันนะครับผมจังหวะนี้มีการบวกกันตรงนั้นนะฮะแล้ว carry ครับผมอย่างนี้ต้องโดนเนี่ยฮะ คือลิงเนี่ยบางทีเราอาจจะ stun ไม่โดนลาวิวนะแต่ว่าเขาจะโดนลิงค่อนข้างเจ็บมากนะครับผมเพราะลิงเนี่ยไม่ค่อยมี skill อะไรนะส่วนใหญ่ damage เนี่ยมาจากการตีธรรมดาล้วนๆนะครับผมก็เป็นหนึ่งในฮีโร่ที่ใช้แก้ทางลาวิวได้ค่อนข้างดีมากๆนะฮะแล้วก็ลิงเนี่ย burst ไวด้วยนะครับก็คือแบบส่ง damage เร็วมากจนแบบลาวิวตั้งตัวไม่ทันนะครับแบบกดดูดเลือดไม่ทันนะครับเด้งเลือดคืนไม่ทันก็จะล่วงไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใช้นาคอสล้วงเนี่ยบางทีนาคอสเนี่ยมันต้องแบบรำเยอะไงมันต้องแบบฟึ่งฟัง ulti นะครับบางทีงัดแล้วไม่ติด stun เนี่ยก็ทำให้แบบนาคอสเนี่ยเจ็บแล้วก็โดนดูดเลือดคืนอะไรเงี้ยมันก็จะล้วงลาวิวได้ค่อนข้างยากกว่าแต่นาคอสก็พอได้อยู่นะครับพอได้อยู่แต่ต้องอ่านจังหวะเยอะกว่าลิงประมาณหนึ่งนะครับลิงเนี่ยคือแบบ เจอหน้าฟิกใส่เลยนะครับนาคอสเนี่ยต้องดูอีกทีหนึ่งด้วยว่าแบบจะเอาลงไหมนะครับถ้าเอาไม่ลงเนี่ยเขากดดูดเลือดอุ๊ยเดี๋ยวนะแต่ตอนเนี้ยกูจะลง <laughs> กูจะโดนนะครับเนี่ยคือลิงเนี่ยจะแพ้ทางมีหน้าแบบนี้นะครับก็คือจะโดนดึงไปแล้วก็โดน ulti รวบไว้นะทำให้ลิงเนี่ยไปไหนไม่ได้นะครับรีเลือดเสร็จแล้วก็ไปลุยกันต่อครับผมตอนนี้นี่คือฝั่งเรานี่ได้เปรียบฝั่งตรงข้ามค่อนข้างเยอะเลยนะฮะแต่ว่าอะไรเกิดขึ้นได้ครับอย่าประมาทดีกว่า <laughs> นี่เจอมีนานี่ผมจะไม่เล่นเลยนะแบบเด็ดขาด 100% เลยนะครับห้ามหยอกล้อกับมีนาเด็ดขาดนะครับสำหรับเมนลิงนะฮะถ้าเกิดว่าโดนเขาดึงไปแล้ว ulti รวบแล้วเพื่อนเขามาซ้อนนี่คือแตกนะครับแทบจะ 100% นะครับผม บางคนแบบว่าแบบติดเล่นไงแบบว่าแบบชอบตอดคนนี้ใช่ไหมแบบเห็นแท้งเดินผ่านสมมติเทเดินผ่านตอดหนึ่งทีขอแบบแกล้งๆกันอ่ะแต่มีนานี่ไม่ได้นะครับตัวอื่นอาจจะได้นะโตลงโตโล่อะไรอย่างเงี้ยหวานฉ่ำครับหวานฉ่ำจังหวะนี้ บอกเลยว่าในหูของลาวิวนี่เพลง wukong นี่เต็มหูเลยครับเมื่อกี้ก็เป็นอีกหนึ่งความน่าสนใจของ skin นี้นะทุกคนใครที่ยังไม่มีเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขายังขายอยู่หรือเปล่านะต้องมีนะครับ skin นี้ปั่นจัดเพลงโคตรเพราะนะฮะ <laughs> แต่ว่าตอนเนี้ยข้าไม่น่ารอด ไปลุยกันต่อครับคุณผู้ชมฮะตอนนี้อุ๊ยเดี๋ยวนะ ร่างเงาใครแวบๆโอ้โหแล้วมี ulti ลูเมียมาด้วยเขาเป็นคู่รักกันหรือเปล่าครับเนี่ยนะฮะโอ้โหเหมือนเมื่อกี้แบบเอลสูอาจจะโดนนะอิลูเมียก็เลยแบบ ulti มาเลยว่ะเอาเรื่องจัดนะผมสงสัยแบบแค้นลิงกันมากอะคู่นี้นะฮะนี่เทคนิคครับผมเทคนิคนะอันนี้ต้องจดนะครับผมการ skill หนึ่งหายตัวหลบตะเกียงนะครับแต่จังหวะนี้คุณแม่หลบผมไม่อยู่แล้วล่ะจ้าอุ้ย ดาบแดงเฟนริวทูธมาแล้วครับบอกเลยว่าไม่มี mage carry ตัวไหนที่จะต้าน มีมึงเนี่ยแหละเอลสู <laughs> แท็บเห็นกูเฉยโอ้โหแล้วแท็บเพียบไปหมดเลยฮะ โอเค ตรงนี้เพื่อนน่าจะตี God Slayer ผมว่าไหวนะครับอย่า late game แล้วเดี๋ยวเราไปทำ wave ดีกว่าหรือว่าจะเล่นกลางดีเฮ้ย มันขึ้นอยู่กับความหิวของคนเรา <laughs> ถ้าหิวก็ไปกลางนะครับถ้าเอาดีๆก็ทำ wave นะครับผมเนี่ยทำ wave ดีกว่านะฮะ อย่าหิวเยอะครับเกมพลิกได้เสมอครับฝั่งตรงข้าม carry 2คนด้วยไงประเด็นนะครับมีทั้งเอลสุมีทั้งลาวิลนะครับถ้าเกิดว่าเราพลาดอาจจะไปตายสักคน2คนอย่างเงี้ยเกมพลิกได้เลยนะครับต้องใจเย็นๆนะฮะถึงแม้ว่าเรา3ทางก็พลิกได้เสมอนะครับ เกมแนวนี้นะครับ ผมไปพุ่มเดิมดีกว่าพุ่มหากินครับเดี๋ยวเรา skill 1 flicker นี่โอ้โหตัวแตกแน่นอนช็อตนี้ไม่รอดนะครับยังไงก็ไม่รอดนะโอ้โหได้2หรือเปล่า แล้วคิพอดีครับจังหวะนี้โอ้โหบอกเลยว่าลาวิวเจอลิงนี่เล่นโคตรยากเลยครับ <laughs> ยกเว้นว่าจะออกเคียวหรือว่าแบบมีอารักขาเยอะๆนะ โอเคครับนะจุดนี้เพื่อนน่าจะจบเกมกันได้นะเนี่ยผมดูเพื่อนเขาเล่นกันดีกว่า โอเค ใครจะตีป้อม นี่ ว่าทุบเอลสู่แบบปิดฉากซะหน่อยนะ โอเคครับผม Victory ขอบคุณ MVP ซึ่งได้แก่ลิงวัดหนังคนนี้นั่นเองนะครับผมมีใครกำลังรอคอยคลิป A to Z กันบ้างนะครับ คอมเมนต์มาให้ผมดูกันหน่อยนะว่ามีใครรอกันบ้างนะ ผมกำลังทำอยู่นะครับผมตอนนี้ผมหายป่วยประมาณ 85% แล้วนะ คลิป A to Z มาแน่นอนภายใน 1 สัปดาห์นี้นะครับ ฟังคำผมไว้เลยนะ มาแน่นอนนะผมข้อสุดท้ายนี้ผมขอให้ทุกคนทานข้าวอย่างอร่อยแล้วก็มีความสุขในทุกๆวันนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันไว้ด้วยนะครับผมและเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ